อะไรเงี้ย ต้องกินเสร็จต้องกินน้ำอัดลมกินขนมเข้าไปเพื่อให้มันอิ่มสุดท้ายเลยเนี่ยสิ่งที่เรากินมาตลอดชีวิตไม่ใช่เรื่องดีต่อสุขภาพเลยนะเธอ ไม่ใช่เรื่องดีเลยเธอมันเป็นเรื่องที่ทำลายสุขภาพหมดเลยโดยเฉพาะตอนนี้น้ำตาลไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยเธอ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินไอ้นี้มั่งนะแมกนีเซียมใครกินแมกนีเซียมมั่งหรือยังต้องกินนะเธอแมกนีเซียมต้องกินนะ อืม ต้องกินมั่งแมกนีเซียมวิตามินอะไรมันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆเธอ ใครไม่กินนี่บางทีมันมัน เนาะบางทีเรากินสารอาหารไม่ครบอ่ะ เออเราต้องกินไข่กินปลากินผักหลายอย่างนะถึงจะได้แมกนีเซียมกินด้วยนะศึกษาดีๆเพราะว่าวิตามินต่างๆเนี่ยมันเป็น มันเป็นความจำเป็น ต่อร่างกายประจำวันนะคะหากินให้ให้ให้ครบ บางคนก็กินไม่ครบหรอกแต่ว่าเอามากที่สุดเนาะ กินผักกินปลา กินเนื้อสัตว์กินไขมันกินคาร์โบไฮเดรตก็กินนิดหน่อยเนาะแป้งกินนิดหน่อย เดี๋ยวนี้ก็กินแป้งน้อยเธอกินแป้งมื้อเดียวฉันนะ เวลาไปกินอะไรก็แล้วแต่นะจะกินจะกินแต่กับข้าว ข้าวนิดหนึ่งข้าวแบบ บางทีสองช้อนเองนะนอกนั้นเป็นกับข้าวกินต้มยำกินผักกินผัดกินอะไรก็แล้วแต่กินแต่กับข้าว ฉันไม่ค่อยกินข้าวเดี๋ยวนี้แล้วก็โดยเฉพาะมื้อเย็นบางทีไม่กินเลยอย่างเมื่อวานก็กินส้มตำ ส้มตำอร่อยนัวร้านเสน่ห์ตำใช่ไหมล่ะกินส้มตำเสร็จแล้วก็ ในส้มตำนัวนะมันมีเส้นขนมจีนหน่อยหนึ่งกินแค่นั้นนะ แล้วก็กินกากหมูนิดหนึ่งสมมติเขาใส่กากหมูมาประมาณห้าชิ้นกากหมูหอมๆใช่ป่ะกินไปสองชิ้น เอาแค่นั้นพอ สมัยก่อนก็จะกินหมด ไม่ยั้งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องระวังตัว แล้วฝึกตัวฝึกฝึกแบบว่าไม่ต้องอิ่มมากไม่ต้องไม่ต้อง อร่อยทุกอย่างกากหมูอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวเรือกากหมูบางทีฉันก็ไม่เอานะหรือว่านานๆกินทีนึงเอาพอดีพอดี สวัสดีอ่างทองค่ะ โอ้ยสวัสดีทุกคนนะคะ พยายาม แล้วก็พอได้อยู่ ขนมก็กินน้อยขนมก็กลายเป็น ขนมตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ ขนมมากินแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กินเยอะเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกินเยอะมาก บางทีสามทุ่มยังขับรถออกไปกินอ่าขนมหวานที่รวมเลยอ่ะ อีอีต่างๆเนี่ยไปนั่งกินอร่อยอย่างเงี้ยบางทีสองถ้วยกินชามนึงเงี้ย ถ้วยใหญ่ๆสองถ้วยอ่ะกินขนมทีละร้อยกว่าบาทมาก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเดี๋ยวนี้พอ พอแก่ตัวแล้วเราเราเริ่มระวังตัวหนักๆเริ่มระวังตัวหนักๆก็คือ กินน้อยแล้วก็กินเท่าที่ร่างกายเราจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วก็ บางทีอะไรที่ในร่างกายมันไขมงไขมันหน้าท้องเรายื่นๆเนี่ยพยายามกินแล้วให้ร่างกายเอาของเก่ามาใช้ก่อน แล้วก็ แล้วมันก็เดินคล่องเลยนะเธอเดินเหินคล่องไปหมดเลยแล้วก็เวลาวิ่งเวลาอะไรมันไม่เหนื่อยด้วย สวยขึ้นเยอะนะคะโอ้โห ไม่แก่สักทีใช่ไหมฉันน่ะ โธ่ไม่แก่ได้ยังไงอายุมันอะคือถ้าเราไม่คิดว่าอายุเยอะคือความแก่เนี่ย เอ่อจะพูดให้ฟังนะได้มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอคนหนึ่งที่ว่าเก่งมากๆเลยนะ อ่าคุณหมอท่านนี้นะอ่าเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงจอมใจวิจิตรานนท์ ใครที่มีปัญหาอะไรนี่คุยกับหมอท่านนี้ได้เลยนะอยู่บำรุงราษฎร์ หรือว่าเข้าไปในเข้าไปใน TikTok แกเข้าไปในช่องทางของแกนะจอมใจวิจิตรานนท์ เป็นรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง เป็นอ่าเป็นรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงจอมใจวิจิตรานนท์ คุยอาจารย์เนี่ยอาจารย์จอมใจเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไปไปเมืองนอกนะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่อง anti-aging แล้วคุณหมอคุณหมอนะคะอ่าเกือบเกือบจะทั้งหมด วิจัยออกมาเลยว่า ความแก่ไม่ใช่อายุ ความแก่คือโรคโรคแก่โรคชรา อายุคืออายุมากแต่ถ้าเกิดอายุมากไม่เป็นโรคแก่มันก็คือยังไม่ใช่คนแก่ มันกำลังแยกแยกกันอยู่เพราะว่าณตอนนี้ณตอนนี้บนโลกใบนี้ในวงการแพทย์ในวงการ anti-aging เนี่ยเขาจะเขาจะกำลังเปลี่ยนถ่ายว่า ความแก่ความชราคือโรคชราโรคแก่ อายุที่มากขึ้นก็คืออายุที่มากขึ้น บางคนเนี่ยที่เราเห็นนักวิ่งไทยอายุร้อยปีอ่ะ ก็คืออายุเยอะ แต่ยังอายุเยอะร่างกายเสื่อมโทรมไปตามวัยแต่ แต่ ยังไม่มีโรคแก่ยังวิ่งได้ชนะอันดับหนึ่งของโลกอายุร้อยกว่าปีเป็นคนไทย ถูกไหม เราก็ถ้าไม่คิดว่าความแก่เป็นเป็นอายุเยอะแล้วเป็นคนแก่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็สบายใจ ความรักเหรอพอแล้วเธอน้องโมดพอแล้ว พอแล้วค่ะเดี๋ยวนานๆเล่าทีเดี๋ยวคนเบื่อสิ แต่จะอะไรก็ช่างมันเนาะมันจะแก่หรือไม่แก่จะอะไรต่ออะไรก็ช่างมันก็ อยู่บนกองฟอนทุกคน อยู่บนไฟทุกคนไม่ต้องกลัว เนาะ ถ้าเราถ้าเกิดสมมติเราเรา เราคิดได้อย่างนี้ชีวิตมันก็มีความสุขนะเธอ คือนะตอนนี้ขนาดพวกเศรษฐีที่มีเงินเป็น millionaire เป็นล้านล้านล้านน่ะ ก็ยังหาโอกาสหาทางที่จะทำให้ชีวิตเราอะ อยู่รอดบนโลกใบนี้นานๆไม่ได้เลยเธอมีเงินเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ตอนเนี้ย มันต้องอยู่ที่การดูแลการอยู่การกินการทำหัวใจให้สบายอ่ะ ใช่ใช่ มันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ยหวัดดีน้องกิฟนะคะหวัดดีทุกท่านนะคะเธอหวัดดีทุกคนน้องกิฟ หวัดดีทุกคนค่ะ สามร้อยกว่าคนหวัดดีนะคะ สวยยังมีคุณค่า สวยยังมีคุณภาพ ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีไหม ถ้าคำตอบสำหรับตัวเองฉันว่าฉันพอใจแล้วว่ามันมันไม่ได้ดีไม่ได้อะไรแบบ เพียงแต่ว่าเราก็ มีทุกข์บ้าง ตามภาษาแบบ ตามภาษาน่ะมนุษย์อ่ะมันต้องมีทุกข์บ้าง เรามีความสุขบางทีบางที เราขยันหมั่นเพียรพระเจ้าสร้างให้เรามามีบ้านไม่มีหนี้ไม่มีสินมีความสุข แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอ จริงๆ มัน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 จะต้องมีทุกข์เป็นของคู่กันมา เสื้อตัวนี้มีสีขาวและมีสีดำ ถูกไหม อ้วนรีเทิร์นเนี่ย หลายคนบอกว่าสวยแต่ก็มีผมหงอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคู่คู่กันมาตลอด ใช่ไหม อืมบางทีมันก็ไม่ได้อะไรทุกอย่างดังใจคิดหรอกมนุษย์ สุขมั่งทุกข์มั่ง ใช่ไหม โอ้มีสามีโอ้โหบางคนมีสามีก็ไม่ได้มีความสุขนะเธอ จริงๆบางคนเขาก็มีความทุกข์นะมีสามีมีครอบครัวเนี่ยมีมีเมียมีผัวเนี่ยบางทีก็มีทุกข์นะมันก็ไม่ได้สุขเสมอนะ จริงๆความสุขที่เราเคยรักกันใหม่ๆแต่งงานกันใหม่ๆอยู่กินกันด้วยกันใหม่ๆบางทีมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป บางทีเราเปลี่ยนด้วยเขาเปลี่ยนด้วย อย่านึกว่าบางทีแต่งงานแล้วอยู่กับผู้ชายบางทีแบบบางทีเขาเปลี่ยนไปอ่ะอย่าไปโทษเขาว่าเขาเปลี่ยนไปอย่างเดียวเราก็เปลี่ยน บางทีนิสัยเราก็เปลี่ยน เคยพูดจาดีพูดไม่เพราะก็มี เคยเป็นคนดีๆบางทีเราเกิดเป็นคนไม่ดีแล้วไม่รู้ตัวเพราะว่าธรรมดาของมนุษย์อะไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองไม่ดีอะ ไม่ค่อยรู้หรอกเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอะคือสิ่งที่มันดีเสมอ บางทีมันก็อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้มันคิดหลายๆมุมด้วยเป็นเป็นมนุษย์เนี่ยต้องคิดมุมนี้มุมนั้น จริงบางทีโทษฉันทำดีทุกสิ่งแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ว่ามึงมึงไม่ได้ทำดีมึงแย่ลง แต่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเราทำดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่เห็นแก่ตัวเธอ เข้าข้างตัวเอง เสมอ <laughs> มันคือเรื่องจริงบางที บางทีคนทะเลาะกันบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกจริงนะผิดกี่เปอร์เซ็นต์ถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะคนที่เข้าใจสัจธรรมจริงๆเขาก็จะมองเรื่องพวกนี้ออก ตามกาลเวลาใช่ค่ะหนูแต่ว่าหัวใจฉันยังไม่ ยังไม่ชรานะ จริงนี่พรุ่งนี้จะไปเที่ยวนะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวตะลุย อ่าถ้ำน้ำแข็งหมื่นปีที่ประเทศจีน พรุ่งนี้เชื่อไหมว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวเลยเนี่ย เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าผ้าพันคอแว่นตรงแว่นตายังไม่ได้หยิบเครื่องสำอางยังไม่ได้หยิบอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย <laughs> แต่ก็ โอเคไม่เป็นไรได้ เป็นคนไม่ค่อยยากอยู่แล้ว เป็นเป็นคนไปไหนไปง่ายๆเสื้อผ้าตัวนี้จริงๆถ้าเกิดว่า ขึ้นใส่ขึ้นเครื่องก็ได้นะเนี่ย เนี่ยขึ้นเครื่องได้เลยนะฉันเป็นคนไม่อะไรกับเรื่องพวกนี้เลยนะเรื่องโลกภายนอกของนอกกายเนี่ยไม่เคยใส่ใจเลยนะ ตื่นมาสวยโอ้อาบน้ำทาทาครีมกันแดดก่อนแล้วก็วันนี้ก็แบบ ทาสีหน่อยๆที่แก้มที่ปากที่อะไรต่ออะไรนิดๆพอแล้วไม่รองพื้นกันแดดอย่างเดียวจบค่ะ แม่สวยแล้ว เมื่อดูรายการแม่กับป้าโซเฟียโอ้โซเฟียเป็นคนน่ารักสนุก โอ้สวยวันสวยคืนนะครับคุณยายเมื่อกี้มีคนทักบอกคุณยายบรรเย็นดีใจ ซื้ออยากซื้อครีมแม่สั่งในในในเข้าไปดูในโปรไฟล์เลยลูกของแม่ใน TikTok เนี่ยเขาจะมีสับอยู่ในตะกร้าเข้าไปกดติดตามแล้วเข้าไปดูได้เลย คุณอ้วนหน้าสวยมาก ก็ มี ใช้เงินส่วนหนึ่งตอนแก่ เอาไปทำหน้าที่โรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะ ส่วนผิวพรรณนี้ก็ดูแลเองค่ะผิวไม่ได้ทำนะคะโบท็อกไม่ได้ฉีดนะคะ มันเจ็บหน้าค่ะ หวัดดีทุกคนค่ะ ไมเคิลโอเว่นด้วยค่ะ ไมเคิลโอเว่นมาค่ะทุกคน วันนี้ราศีจับมากเหรอ มีหลายคนบอกว่าฉันสวยมาเป็นเดือนๆแล้ว มันมันคงเพราะอะไรมันคงเพราะอะไรหรือว่ามันคงเพราะฉันตัวเล็กลงเยอะไงเธอ มันดูไม่เทอะทะมันดูไม่แก่แล้วก็เธอฟังฉันนะ ฟังฉันดีๆนะ คนที่ไม่กินน้ำตาลผิวพรรณจะดีมาก แหวนแสบตาเหรอคะ คนที่ไม่กินน้ำตาลผิวจะดีมากฟังฉันนะ ฉันหยุดกินน้ำตาลสิบห้าวันน่ะ มาหยิบมาลูบตัวลูบโอ้โหตัวมันลื่นไปหมดเธอรู้ไหมนี่ฉันไม่ได้ทาผิวนะตัวนุ่มลื่นไปหมดเลย เออ ชะตาหงจบแล้วเธอ โอ้ยสร้อยดาราก็ก็ลองดูสิอะไรที่มันแบบทำเพื่อตัวเองได้แล้วก็ทำเพื่อตัวเองละค่ะหนู อะไรที่ทำเพื่อตัวเองได้ก็ทำเพื่อตัวเองคือคือจริงๆไม่ได้แบบว่าจะดูแลรูปร่างเพื่อ จะให้มันสวยให้มันงามนะจุดหลักๆของฉันคือ ทำให้ไม่ปวดขาทำให้ไม่เวียนหัว ทำให้แบบ ประมาณอย่างเงี้ยไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่ฉันทำอ่ะ แต่สิ่งที่มันได้มาคือมันมันใส่เสื้อผ้าง่ายมันก็ดูดีขึ้นอะไรเงี้ย มันได้มาหมดแต่จริงๆหลักๆแล้วฉันเป็นคนดูแลสุขภาพเท่านั้นเอง ใช่ไหมแล้วจินตลาสุขภัทรเขาเราท้ากันไง ท้าก็ท้ากันแหม่มจินตลาสุขภัทรว่าเราจะเราจะแบบ อ่าเปลี่ยนไซส์เสื้อนะด้วยกันเปลี่ยนไซส์กางเกงด้วยกันอะไรเงี้ยฉันก็ตอนนี้ฉันก็มาสิบกว่าโลสิบห้าสิบเจ็ดเลยล่ะ สิบห้าสิบเจ็ดแล้วก็ไม่ไม่ได้คือคือเดือนแรกอะเราอาจจะรู้สึกซีเรียสนะในการคุมอาหารนะ เดือนแรกอะ อาจจะแบบเฮ้ย คือคือแต่เธอรู้ไหมว่าเธอฟังฉันนะ ฉันเนี่ยเป็นคนที่ใจแข็งมากเธอ เป็นคนใจแข็งมากแล้วฉันทำพร้อมกันทีเดียวสามอย่าง ซึ่งฉันว่าอะไรมันจะชนะใจเราไม่ได้แน่ๆ ก็คือหนึ่ง อยู่ๆที่ฉันกินจุกกินจิกกินอาหารทุกอย่างกินทุกตลอดทุกมื้อยันก่อนนอนฉันหยุดลงมาเหลือวันละสองมื้อ ก็คือสี่โมงเช้ากับสี่โมงเย็น สองมื้อ แล้วก็จากที่ฉันเคยกินข้าว ทุกคนจะเห็นฉันกินข้าวทีละกะละมัง เวลาฉันทำกับข้าวกิน ตอนเช้าอะ กะละมังเปลี่ยนมาเป็นก้อนเดียว แล้วก็เปลี่ยนจาก อ่าไขมันเปลี่ยนจากแป้งมาเป็นเนื้อสัตว์เนื้อปลาเปลี่ยนจากทอดมาเป็นนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่กินเลยนะแต่ว่ากินไข่ทอดกินอะไรแต่เปลี่ยนน้ำมัน น้ำมันที่สำหรับทอดที่ไม่มีอันตรายกับร่างกายเราก็เปลี่ยน นะคะแล้วก็ แล้วก็ หยุดกินน้ำตาลเลยหักดิบหยุดทิ้งเลยตั้งแต่วินาทีที่เรามีความรู้สึกว่า เราจะต้องเป็นคนแก่ที่สุขภาพดี ก็หยุดกินน้ำตาลตั้งแต่วันนั้นเลยน้ำอัดลมหยุดกินขนมหยุดกินเลย แล้วก็เลิกบุหรี่โยนทิ้งตั้งแต่วันนั้นเลยเธอรู้ไหมว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วก็มันก็เหมือนเนี่ยตื่นมาตอนเช้านะเก้าโมงกว่าก็กินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอย่างเดียวพอแล้วก็ขนมบางทีมันอยากก็กินกล้วยตากบ้างกินอะไรที่มันไม่ใช่คุกกี้สมัยก่อนแล้วอะ มันมันต้องปรับชีวิตอะถ้าเราอยากสุขภาพดีเราก็ต้องปรับ แล้ว ฉันทิ้งทีเดียวอะพร้อมกันเธอเริ่มคิดที่ฉันแน่ไหมเลิกบุหรี่เลิกน้ำตาลกินข้าวสองมื้อ เลิกขนมทุกชนิดแต่พร้อมกันเลยอะเดือนมกราประมาณกลางๆเดือนมกรานะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเดือนหนึ่งเธอรู้ไหมเดือนหนึ่งอะ ฉันเข้าไปถ่ายละคร แล้วแล้วพี่โยทัศวรรณหรือใครก็แล้วแต่นะโปรตีนก็ไม่กินค่ะ โปรตีนฉันกินเนื้อสัตว์จริงค่ะ ฉันกินเนื้อสัตว์จริงค่ะแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นฉันเป็นคนชอบกินเนื้อสัตว์ กินเนื้อสัตว์กินเนื้อปลากินหมูกินไก่เงี้ยฉันกินเต็มที่แกงกะทิก็ยังกินอยู่นะแต่ว่าก็จะก็จะเลือกกินแบบไม่ไม่ต้องทุกวันนะ ไม่ได้กินกะทิทุกวันไม่ได้กินอะไรทุกวันอะไรเงี้ยขนมก็ เธอรู้ไหมมายุราเนี่ย ที่ตัวเขาน้ำหนักสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าโลมายุราสเวศิลาเนี่ย ฉันถ่ายละครกับเขาก็คุยกันเรื่องกินขนม คุยกันน่ะ เขาบอกว่า จริงๆจริงไม่ใช่เขาบอกหรอก เราจะเห็นพฤติกรรมเขาเขาจะกินขนมในกองถ่ายเนี่ยวันเว้นวัน แล้วขนมเนี่ยวันเว้นวันของเขาคือการกินช้อนเดียว มายุรานะ กินข้าว สองช้อน กินกับ แล้วแล้วมันได้ก็ดูมายุราถึงหุ่นดีมากแล้วก็เป็นคนที่ดูไม่เป็นผู้ใหญ่ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกิน พี่อ้วนใช้น้ำมันเมล็ดเฟกใช้น้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันมะกอกมันจะมีสองอย่างนะอย่างทอดกับอย่างผัดต้องดูด้วย แล้วก็น้ำมันมะพร้าวก็ใช้บ้างค่ะซื้อน้ำมันมะพร้าวมาใช้บ้างค่ะ เพราะว่า เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวก็มีประโยชน์นะคะบางคนก็ไม่ค่อยชอบน้ำมันมะพร้าวบางคนก็จะมองว่าน้ำมันมะกอกแพงน้ำมันเมล็ดเฟกแพงแต่ว่า แต่ว่าฉันเป็นคนเวลากินฉันกินของแบบนี้นะกินเนื้อสัตว์ปลอดสารพิษกินผักปลอดสารพิษ คือฉันจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่ว่าไอ้อย่างนี้จะแพงก็ช่างมันเพราะว่ามันคือมันคือที่เรากินเข้าไปแล้วมันคือข้างในของเราไง ฉันไม่ใช่ไปซื้อลิปสติกไม่ใช่ไปซื้อเสื้อผ้าไม่ใช่ไปช้อปปิ้งแล้วก็มาขี้เหนียวเรื่องกินโอ้ยหมูต้องถูกผักต้องอะไรไม่ใช่ ฉันจะกินผักปลอดสารพิษกินผักชาวบ้านกินผักที่เขาปลูกแบบปลูกแบบออร์แกนิกปลอดสารพิษน่ะราคาช่างมันเนื้อหมูที่เราอยากกินเนี่ยหมูปลอดสารพิษ จะไม่กินหมูทั่วๆไป ใครจะว่าฉันยังไงก็ช่างนะเพราะว่า บางที เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยฉันให้ความใส่ใจ กับสุขภาพภายใน ฉันไม่ใส่ใจกับของข้างนอกเช่นเสื้อผ้าอะไรฉันไม่ใส่ใจ จะไปงานไปไหนก็แล้วแต่ให้คุณค่ากับตัวเอง กับตัวเราเอง ไม่ใช่ให้คุณค่ากับกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า ฉันไม่ให้คุณค่าตรงนั้นเลย ฉันมีความรู้สึกว่าเราเป็นคนมีค่ามากกว่าเสื้อผ้าและกระเป๋าหรือว่ารองเท้าที่จะใส่ไปงาน เรามีค่ามากกว่านั้น ตัวเรามีค่ามากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนก็แล้วแต่ฉันจะให้คุณค่าแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองแต่งตัวพอดีพอดี ใครเห็นฉันแต่งตัวเป็นนางสาวไทยปะ ชุดนั้นนะเจ็ดร้อยซื้อมาจาก TikTok นี่แหละแค่นั้นเองนะแต่ว่าพอเดินเข้าไปในงานเอ้ยไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยอะเดินเข้าไปเรียบๆในงาน ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยอะ มั่นใจ สุขภาพผิวพรรณมั่นใจว่าเราคือคนที่มีคุณค่าทางสังคมเราคือคนทำงานเราไม่ใช่คนขี้เกียจเราไม่มีหนี้เราไม่มีสินเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหลอกลวงอะไรกับภาพลวงตาที่หลายคนมองเห็นเรา บางคนมองเห็นอู้แต่งตัวอะไรโอ้โหกระเป๋าสวยจังอะไรสวยจังมึงไม่คิดมั้งเหรอว่ากูทำการกุศลกูทำงานกูขยันหมั่นเพียรฉันต้องการให้คนเนี่ย คิดอย่างนั้นมากกว่าแล้วฉันก็ไม่แคร์คนด้วยนะ ไม่แคร์พวกเราก็ต้องไม่แคร์ใครจะแต่งตัวจะทำอะไรต่ออะไรให้มันถูกกาลเทศะไม่ต้องไปแคร์ว่าใส่เสื้อผ้าถูกเนี่ยเนี่ยไปงานวันเนี้ย ไปงานนักร้องมีดารามีชาวบ้านมาดู ตัวหนึ่งก็ชุดหนึ่งกางเกงขาสั้นตัวนึงก็ซื้อมาจากข้างทางร้อยเดียวร้อยยี่สิบบาทไม่ใช่ร้อยเดียว เนี่ย ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเพราะคุณค่ามันอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหน้าผมมันไม่ใช่ จริงๆหนูมันไม่ใช่อยู่ที่กระเป๋ากระเป๋าก็เนี่ยซื้อใน TikTok มาเนี่ยร้อยหนึ่งไปอย่างเงี้ย ใครจะทำไมฉันไปเมืองนอกก็กระเป๋าใบนี้ร้อยหนึ่ง ไม่มีใครทำอะไรเรา จะพูดให้ฟังนะคนเนี่ยที่จะทำลายจิตใจเราได้เนี่ย อ่า รีเทิร์น เลยค่ะหนูจ๋าน้องเล็ก รีเทิร์น เนี่ยเข้าไปดูได้พี่อ้วนมีขายแต่ก็ไม่ค่อยได้พูดขายนะ ใครจะทำอะไรเราได้ให้เราเสียใจให้ความรู้สึกเราเราเราเสียได้นอกจากตัวเราเอง ใครอยากจะมองอีนี้แต่งตัวอะไรอีนั่นแต่งตัวอะไร มองไปเถอะค่ะมึงไม่มีเวลาคิดการคิดงานหรือไงมานั่งนั่งจ้องดูคนอยู่ได้ใส่อะไร ใช่ไหม มึงอยากดูดูไปเลยอ่ะไอ้นี้คนคิดอย่างนี้คือจนแน่ๆไม่ไม่ทำอะไรวันวันหนึ่งดูแต่คน ดูอีนั่นดูอีนี่แล้วก็นั่งเพ้อเจ้อนั่งเปิดแฟชั่นรู้หมดว่าแบรนด์นี้ยี่ห้ออะไรต้องเอาอันนี้มา match กับอันนั้นเอาอันนั้นมา match กับอันนี้ เอาเวลาที่จะไปยืมไปเช่าของแบรนด์เนมมา match เอาไปทำมาหากินดีกว่าไหมรู้ทุกสิ่ง แต่เงินไม่มี ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องแต่มีเงินดีกว่าไม่ต้องรู้หรอกแฟชั่นมันจะเป็นยังไง อะไรมันเป็นยังไงรุ่นนี้รุ่นนั้นมันเป็นยังไง เอ่อต่างหูของแบรนด์นั้นออกมาแบรนด์นี้ออกมากำไรออกมา ไม่ไม่ต้องรู้ บางทีบางทีเราไม่ต้องรู้ ว่า ว่ามันคืออะไรมันแบบบางทีไม่ต้องรู้ แต่เงินมียิ่งรู้ยิ่งเป็นกิเลสเธอว่าแล้วก็นึกถึงกำไรอันหนึ่งเดี๋ยวจะไปเก็บเอามาใส่ดีไหม สวยสวยกำไรเนี่ย ถ้าเป็นแก้วแหวนเงินทองฉันซื้อนะ อุ้ยกำไรอันนี้ไม่ได้ใส่เลยนะใส่อยู่ปีเดียวแล้วก็หยุดใส่ไปแล้ว พอดีไปเบิกแบงค์มาแล้ววันนี้จะเอาเข้าแบงค์เนี่ยเอาไปเก็บแล้วไงใส่ก่อนไปดีไหม ใส่ก่อนดีไหมเธอ <laughs> ที่สำคัญสวยมาก แม่สวย ใส่ค่ะดีค่ะเอาหรอหรอหรอ เดี๋ยวหยิบมาใส่แป๊บนึง ไม่ได้ใส่เลย คนคนท่านน่าจะเห็นถ้าเกิดคนรู้จักฉันน่าจะเห็นฉันใส่มายี่สิบปีที่แล้วกำไรอันเนี้ย ไม่ได้ใส่เลยอยากเห็นไหม อยากเห็นจะใส่ให้ดู ของพวกนี้ซื้อได้ซื้อตั้งแต่ถูกๆซื้อเก็บไว้ได้